สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าว ท่านผู้ชมครับ สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามสภาพแวดล้อม เมื่อตอนหน้าฝน น้ำฝนหล่นพร่างพราวลงมานะฮะต้นไม้ต่างๆก็แตกใบนะฮะเจริญเติบโตทางต้นทางใบกันมากมาย เพราะว่ามีไนโตรเจนที่มาจากธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งการนำไนโตรเจนขึ้นไปใช้ เจริญเติบโตทางต้นทางใบ แต่เมื่อฝนหมดเข้าสู่ช่วงหนาวช่วงแล้ง เป็นธรรมดาอยู่เองที่ไม้บางชนิดก็จะทิ้งใบครับนะเราเรียกไม้กลุ่มนี้ว่าไม้ทิ้งใบ ใบก็จะร่วงหล่นลงมาบนพื้นดินมากมาย หลายคนยังไม่เห็นคุณค่าของใบไม้ ก็มักจะกวาดกวาดกวาดมา แล้วก็เห็นเป็นของรก ก็เลยจุดไฟเผา ก่อให้เกิดมลภาวะ เหมือนกับเกษตรกรหลายคนที่เผาหญ้า เผาฟาง เผาใบอ้อย มลภาวะก็มากมาย ผมอยากจะเชิญชวนว่า ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นดิน ผมอยากจะให้เข้าใจว่านี่คือฟ้าประทานปุ๋ยมาให้เรา ถ้าเรากอบโกยเอาใบไม้เหล่านั้นนะฮะท่านจะมากองไว้เป็นผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยการเหยียบย่ำแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาโรยทับ เอาเชื้อพอดอ1ลาดลดลงไปมีปุ๋ยยูเรียหว่านให้หน่อยนี่เสร็จชั้นที่1ทำชั้นที่2ที่3อะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยที่สุดครับ ขอให้ท่านกอบโกยใบไม้นั้นใส่ถุงไว้ครับ ถุงดำเนี่ยก็พอได้แต่มันจะไปมีปัญหาว่าอีตอนที่มันย่อยสลายแล้วมันหนัก มันจะยกยาก เอาถุงปุ๋ยธรรมดานี่แหละครับ เอาใบไม้ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ลงไปเลย สุดท้ายมันจะเหลือ1 ใน 3ของถุง มันจะกลายเป็นปุ๋ยไปเองนะครับ ถ้าหากว่าเราให้น้ำให้ชุ่มๆชื้นๆหน่อยจุลินทรีย์ธรรมชาติก็จะค่อยๆย่อยไป เพราะฉะนั้นอย่าเห็นใบไม้เป็นขยะ แต่จงเห็นใบไม้เป็นปุ๋ย เป็นเงิน เป็นทอง ขอเชิญพี่น้องทำกันเลยนะครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด